สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงผักอีลุม แกงดอกดอกอีลุมนะจ๊ะ แกงดอก ดอก มะลุมดอกมะลุม นี่ใส่พริกแกง น้ำเดือดแล้วจ้ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว แกงใส่กระดูกหมู นี่กระดูกหมู บ้านนี้เขาจะแกงใส่กระดูกหมูไม่ใส่ปลา ไม่ชอบกินปลาชอบกินหมู ถึงมีแต่คนอ้วนๆแกงใส่กระดูกหมู นี่เราจะเอากระดูกหมูใส่แกง ใส่กระดูกหมูก่อน ใส่พริกใส่กระดูกหมูแล้ว แกงแบบง่ายๆแปะแกงแบบพื้นบ้าน พื้นบ้านพื้นบ้านไม่แกงยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่แต่อร่อย แกงแบบพื้นบ้าน ใส่พริกแล้ว พริก ฉุนขนาด รอให้กระดูกหมูสุกสักหน่อยก่อนจะได้ใส่ผัก นี่ค่ะผัก ดอกค่ะดอกดอกมะลุมนะคะดอกมะลุม จิ้วดอกมะลุม สวยไหมคะ ดอกสวยๆเลยค่ะมีแต่สวยๆกำลังสวยๆดอกค่ะดอกมะลุม รอกระดูกหมูให้กระดูกหมูสุกๆสักหน่อย แกงง่ายๆค่ะแกงง่ายๆแกงแบบง่ายๆแกงใส่ดอกมะลุม เพราะลูกสาวเขาจะกินลูกสาวเขาจัดมาให้ เด็ดอะไรมาเรียบร้อยลูกสาวจะกินดอก แกงดอกมะลุมไม่ใช่ฝัก ใส่ดอก ใส่เลยใส่เลย แกงแบบง่ายๆแบบพื้นบ้าน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแกงเยอะๆ แกงดอกมะรุมมะรุมมะรุมมาช่วยกันลุมเด้อค่ะ แกงเสร็จแล้วมาช่วยกันลุมค่ะ ดอกมะรุมโอ้โหกลิ่นขึ้นเลยค่ะกลิ่นหอมขึ้นแล้ว กลิ่นหอมหอม ใส่ผงนัวไปหนึ่ง อย่าง เราที่บ้านเรากินปลาร้าขวด น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า แม่ประนอม แม่บุญล้ำค่ะไม่ใช่แม่ประนอมบ่อยแม่บุญล้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยค่ะอร่อยแซ่บ อร่อยแซ่บอร่อยแซ่บ ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว แกงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครัวบ้านนอกนะคะครัวบ้านนอกมาทำครัวบ้านยายกัน ตอนนี้เรามาอยู่บ้านยายค่ะ มาดูแลยายกันก็ต้องมาแกง บ้านยาย ก็จะไปจะมา แกงบ้านยายจะแกง ใส่มะขาม มะขามเปรี้ยวสักหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเท่าหัวประมือนี่ก็พอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเราไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ เปรี้ยวพอประมาณก็พอ นี่ใกล้จะสุกแล้วค่ะแล้วใกล้จะสุกแล้ว นี่ค่ะ กำลังโหยน่าอร่อยจังเลยน่าอร่อยน่าแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ แซ่บแซ่บค่ะ ชิมรสก่อนชิมรสก่อน ชิมรสแซ่บแซ่บ ได้แล้วค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปสวัสดีค่ะ